สวัสดีครับวันนี้นะครับช่องครู IT Channel นะครับก็มีเกร็ดความรู้ดีๆ เล็กๆน้อยๆนะครับจะมาแนะนำสำหรับ ยูทูบเบอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่ก็นะครับถ้าสิ่งไหนที่พอมีประโยชน์นะครับก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับไม่ถือว่าเป็นการสอนอะไรนะครับก็คือเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อมันจะมีประโยชน์ และก็ใช้ในงานได้จริงกับเพื่อนๆบ้างนะครับตอนนี้นะครับก็คือ จะแนะนำวิธีการตัดต่อวิดีโออย่างไรนะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ในคลิปของผมจริงผมจะตัดต่อคลิปตรงๆเลยนะครับคลิปตรงๆให้ดูเลยนะครับว่า คลิปที่เราจะตัดต่อเนี่ยมันจะเป็นคลิปแบบไหนแล้วเราต้องใส่รายละเอียดอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลยครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ ก็เริ่มจากนะครับเราก็ต้องมีการออกแบบปกก่อนนะครับออกแบบปกก่อนอย่างเช่นวันนี้นะครับผมจะแนะนำในเรื่องของการทำสำเนา Google Form นะครับอันนี้ผมก็ออกแบบเห็นไหมครับผมก็ออกแบบง่ายๆในPowerPoint นะครับก็ออกแบบประมาณนี้นะครับส่วนการท่านจะออกแบบอย่างไรก็ลองนั่นดูนะครับของผมก็ คือแบบนี้นะครับสไตล์ผมก็จะประมาณนี้พอออกแบบไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มนะครับก็ต้องหนึ่งก็ต้องมีคลิปวิดีโอนะครับ คลิปวิดีโอของเรามีพร้อมแล้วนะครับ2นะครับมีคลิปวิดีโอแล้วนะก็จะมีหน้าปกใช่ไหมครับเนี่ยหน้าปกตรงนี้นะครับเรามีพร้อมแล้วนะครับ3นะครับที่ต้องมีก็คือ พวกไตเติลพวกอะไรเสริมต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นคลิป กดสั่นกระดิ่งนะครับซึ่งวิธีการเข้าทำง่ายๆนะครับใน PowerPoint ผมก็ได้แนะนำวิธีการทำไปแล้วแล้วก็มีวิดีโอไตเติลขึ้นข้างล่างโชว์นะครับเวลาที่เรา นำเสนอคลิปไปสักพักหนึ่งก็จะมีไตเติลตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อ ดึงดูดความสนใจนะครับแล้วก็ท่านใดที่กำลังดูอยู่ท่านอาจจะ เมตตาแล้วก็กดติดตามให้ช่องเรานะครับแล้วก็นะครับ ก็มีนะครับอีกทรัพยากรพวกหนึ่งก็คือที่เกี่ยวข้องที่จะต้องใช้ก็คือวิดีโอที่เป็น title วิดีโอแนะนำช่องให้กดติดตามช่องให้ด้วยแล้วก็ end screen นะครับตรงนี้นะครับที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆนะครับในเรื่องของการทำ end screen ก็คือถ้าเราจบวิดีโอเลยก็จบไปเลยนะครับมันจะไม่มีที่สำหรับให้ใส่ end screen อันนี้ผมก็ได้ทำใน PowerPoint ง่ายๆนะครับประมาณ20 วินะครับเป็นวิดีโอง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็ใส่เพลงประกอบนิดๆหน่อยๆเข้าไปแล้วก็คือว่างเอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะใส่ end screen นะครับเวลา end screen จบนะครับนะครับเป็นแบบไหนมาใส่ ดูกันครับ ก็เปิดนะครับผมใช้ Vegas Pro นะครับตอนนี้ยังใช้ Pro 15 อยู่นะครับก็เปิดขึ้นมา แล้วก็ไปที่ New ใหม่นะครับก็คือหน้าใหม่แบบนี้นะครับที่เริ่มต้นนะครับอันนี้เริ่มต้นเลยนะครับอาจจะยาวหน่อยนึงนะครับที่เริ่มต้นนะครับก็ ให้เราใส่ title ก่อนนะครับวิดีโอ title ก่อนเราก็สร้างมานะครับวิดีโอ title ของเรานะครับ ผมก็สร้างมาง่ายๆนะครับตัดมาแบบนี้นะครับเราคลิกแล้วก็ลากมานะครับใส่วิดีโอ title เข้าไปนะครับขยายขึ้นมานิดนึงนะครับตรงนี้นะครับมันจะต่อตรงนี้เสร็จแล้วก็ต่อด้วยคลิปครับต่อด้วยคลิปนะครับตรงนี้นะครับต่อด้วยคลิปกลับมาวางตรงนี้นะครับใส่คลิปเข้าไปนะครับรอให้คลิปโหลดเสร็จเรียบร้อย นะครับเสร็จแล้วก็ลอง play ดูนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผม
เสียงประมาณนี้ถ้ามันเบานะครับเสียงมันเบานะครับเราก็เพิ่มได้นี่นะครับมาตรง track ของเสียงนี่นะครับเลื่อนขึ้นมานะครับเลื่อนขึ้นมานะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ
ประมาณนี้นะครับพอได้ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วตรงนี้มันก็จะดังกว่าเขาใช่ไหมดูแถบสีแล้วครับนะครับเราก็เลื่อนตรงนี้ลงมาครับเนี่ยแถบตรงสี เขียวๆเนี่ยนะครับสีฟ้าๆเนี่ยเลื่อนลงมา ให้มันได้ในระดับเดียวกันนะครับหรือว่าเบากว่านิดนึงเพราะ title นี่นะครับให้เบากว่านิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับพอได้แล้วปุ๊บก็ตัดในส่วนที่มันยาวเกินไปนี่ออกนะครับกดไปตรงนี้แล้วก็กดปุ่ม S นะครับ S หรือตัวหอหีบนะครับบนแป้นนะครับแล้วก็คลิกตรงคลิปที่เราตัดออกนี่นะครับแล้วลบออกกด delete แป้น delete ไปนะครับเสร็จแล้วปุ๊บตรงนี้นะครับเราก็จะใส่ เป็นนะครับส่วนใหญ่แล้วผมก็ชอบใส่ตรงนี้นะครับเป็นsimple ของ3D bridge นะครับ 3D bridge ตัวนี้ผมก็ลากมาใส่คลิปวิดีโอที่ 2 ตรงนี้นะครับ วางเข้าไปนะครับ พอวางเข้ามาปุ๊บมันก็จะเกิดการเหลื่อมกันแบบนี้นะครับมันก็จะแทนที่จะนั่นก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ การทำสำเนาฟอร์ม
พอถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับเราจะใส่ ตัว ปกขนาดย่อของเราเข้าไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เราแนะนำช่องไปแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าเราจะทำอะไรนะครับวิธีการก็คือเพิ่มวิดีโอ track ขึ้นมาตรงนี้นะครับคลิกขวานะครับแล้วก็ไปที่ insert video track ตรงนี้นะครับขึ้นมา ใส่ตรงนี้นะครับผมจะใส่ตรงนี้นะครับก็คลิกไปตรงนี้เสร็จแล้วก็กลับมาที่ ตรงหน้าปกขนาดย่อที่เราได้ออกแบบไว้ปกตรงนี้นะครับผมก็ลากมานะครับลากมาใส่ตรงนี้ปุ๊บนะครับก็ปล่อยเข้าไปตรงนี้นะครับเสร็จแล้วแทนที่มันจะขึ้นมาปุ๊บเลยนะครับก็ให้มาตรงนี้นะครับให้มันเป็นรูปใบพัดเนี่ยแบบนี้เนี่ยข้างหน้านะครับแล้วก็ลากมานิดนึงอันนี้คือการเป็น fade นะครับ fade in นะครับดูนะครับเข้าไปนะครับมันก็จะ
การทำสำเนาฟอร์มนะครับ
fade ขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ทำเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ทำมันก็จะ ถ้าเราไม่ทำดูนะครับ ถ้าเราไม่ทำมันก็จะเข้ามาแบบทื่อๆเลยนะครับนี่นะครับ
การทำสำเนาฟอร์ม
ปึ๊บขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไม่น่านะครับน่าจะ fade นิดนึงนะ fade ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดไปนะครับว่าถึงตรงไหน
เนี่ยให้เด็กนะครับแบบง่ายๆนะครับ
นะครับ
ทำยังไงมาดูกันเลยครับ
พอถึงครับตรงนี้นะครับ เราก็จะอ้อนนะครับ ก็คือขอความเมตตาจากผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ออกนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยนะครับ ก็คือก่อนตรงนี้จะบอกว่า
แบบง่ายๆนะครับ ทำยังไงมาดูกันเลยครับ
ผมก็จะเว้นช่วงเอาไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดออก Ctrl S นะครับไม่ต้อง Ctrl ครับแต่ S เฉยๆนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ก่อนที่จะเริ่มคลิปใหม่เนี่ยลบตรงนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะดึงตรงนี้ออกมา จะลากตัวนี้ยาวนะครับ แสดงมาจนถึงนี่เลยจนถึงสุดท้ายเลยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ผมก็จะใส่แบบนี้นะครับ ผมก็จะใส่ บอกว่ากดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มาต่อกันนะครับ เพราะว่า บางท่านเนี่ยนะครับท่านดูไปตรงนี้ท่านก็อาจจะเห็นตรงนี้แล้วก็นะครับในสงสารแล้วก็กดติดตามให้นะครับมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็จะใส่เป็นแฟลชนะครับ ก็แฟลชเป็นซอบๆนะครับ ไม่ให้มันลายตามากนะครับ ใส่เป็นแฟลชแบบนี้ง่ายๆนะครับ ใส่ไปอีกอันนึงข้างหลังนี่นะครับ ใส่แบบนี้เข้าไปไม่ตรงนะครับเอาใหม่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับแฟลชแบบนี้มันก็จะ smooth นะครับแบบนี้
กันเลยครับ
ก็ขึ้นมาแบบนี้
สำหรับท่านใดที่
ถ้าเสียงดังไปก็ลดลงมาแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ
กดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้ง
แบบนี้นะครับก็มาถึงตรงนี้ก็จะมา
ของเรานะครับ ก็เริ่มจากเราเปิด
ทีนี้วิดีโอของเราก็จะเดินทางมาเรื่อยๆนะครับเดินทางมาเรื่อยๆนะครับเดินทางพอถึงประมาณสักระยะหนึ่งอย่างเช่น พอถึงกลางของคลิปแบบเนี้ยนะครับ กลางของคลิปแบบนี้นะครับ ก็ผมก็จะใส่อันนึงนะครับ ตอนนี้แท็กนี้มันเป็นแท็กของตัวปกขนาดย่อนะครับ ผมก็จะเพิ่ม video track ขึ้นมาแท็กหนึ่งคลิกขวาขึ้นมา แล้วก็ insert นะครับ video track เพิ่มมาอีกนะครับ แท็กบนสุดนะครับ เสร็จแล้วผมจะทำใส่แบบนี้ครับ ผมจะใส่วิดีโอ title ไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับกดเข้ามานะครับลากเข้ามาวิดีโอ title เป็นแบบไหนนะครับ มาดูนะครับ เอาบนสุดนะครับ มันก็จะเต็มนะครับวิดีโอเต็ม อันนี้วิธีทำเนี่ยง่าย ๆ เลยครับใน PowerPoint ผมได้แนะนำวิธีการทำเอาไว้แล้วนะครับ ลองเข้าไปเปิดดูนะครับเดี๋ยวไม่งั้นผมก็จะเอาไว้ใต้คลิปให้ดูนะครับ พอขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บให้เราทำเป็น motion track นะครับแท็กนี้ให้เป็นแท็ก motion นะครับ ก็กดไปที่แท็ก motion แล้วก็ปกติมันจะลากตรงนี้นะครับ ลากออกมาอย่าให้มันบังวิดีโอนะครับ แล้วไปที่มุมขวาล่างนี่นะครับ แล้วก็ย่อลงมา เราจะเอาขนาดไหนนะครับ ผมจะเอาขนาดประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ กดไปที่ปุ่มกึ่งกลางเนี่ยลากมันลงมา ผมจะให้มันอยู่ที่กลางวิดีโอก็แบบนี้นะครับ หรือเราจะใช้ลูกศรสี่ทิศเนี่ยนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาก็ได้แบบนี้นะครับเนี่ยผมสมมติจะให้ขึ้นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดแท็ก motion นี้ไปนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้มันจะเห็นว่ามันเป็นวิดีโอ green screen นะครับ เราก็ต้องไปที่ วิดีโอ FX ก็คือเอฟเฟกของวิดีโอแล้วไปหาคำว่านะครับตรงนี้นะครับChroma Keyer นะครับวิธีการทำเนี่ยผมก็มีในคลิปอยู่นะครับ กดไปตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปเป็น Green Screen เพราะว่าเราทำฉากหลังเป็น green นะครับเราก็เลือก Green Screen ค้างไว้ลากมาปล่อยใส่วิดีโอของเราแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับมีเทคนิคนะครับในการที่จะทำให้มันเนี่ยไม่เกิดเป็นเงาแบบนี้นะครับให้เราไปติ๊กเครื่องหมายถูกคำว่า Chroma Keyer อันนี้ออกเสร็จแล้วคลิกไปที่แถบสีเขียวตรงนี้เลือกเอา drop down drop สีนะครับตัว drop นะครับตัว drop สีคือตัวดูดสีเนี่ยนะครับคลิกตรงนี้แล้วมาดูตรงพื้นหลังของเราดูนะครับว่ามันอยู่ประมาณไหนพอได้ เลเวลเดียวกันแล้วครับเขตสีเดียวกันแล้วก็กดไปที่ Chroma Keyer นะครับ1ครั้งแล้วก็กดอีก1ครั้งเพื่อให้เกิดเครื่องหมายถูกแบบนี้แล้วก็ปิดไปได้นะครับดูนะครับ เสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ให้มันเป็น รูปแบบเดียวกันและก็ไม่เสียเวลานะครับ
มันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับ
วิธีการก็คือนะครับเราอยากจะได้ฟอร์มตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวหนังสือวิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับ
เราก็มาที่ปุ่ม
ขึ้นมาแบบนี้นะครับ
3 ปุ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ
เสร็จแล้วก็จะมีสั่นกระดิ่งขึ้นมา
คลิกแล้วก็ทำสำเนาเลยครับคลิกไปที่คำว่าทำสำเนา
นะครับแล้วก็ มีกด subscribe ขึ้นมาแบบนี้นะครับทีนี้ผมมีเสียงที่จะใส่ตรงนี้อยู่นะครับผมแถบข้างๆนี้นะครับผมก็ทำเอาไว้อยู่ทำเสียงเอาไว้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเสียงมาปล่อยให้ดูนะครับเอาเสียงมาใส่ประกอบกันนะครับเป็นแบบนี้นะครับ
แบบนี้
ผมจะตัดเอาเสียงจากอีกคลิปนึงมาใส่นะครับแบบนี้พอถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับกดไปนะครับที่ตัวใดตัวหนึ่งกด Ctrl กับ U ครับ Ctrl กับ U แล้วผมจะลบวิดีโอออกผมจะเอาแต่เสียงนะครับดูนะครับมันมีเสียงเข้ามาประกอบกันนะครับมันเป็นการทำจากคลิปเดียวกันนะครับมันก็เลยความยาวเท่ากันนะครับลอง
นะครับ ให้มันเป็นรูปแบบเดียวกันและก็ไม่เสียเวลานะครับ
เพย์ดูนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเสียงด้วย
วิธีการก็คือนะครับ เราอยากจะได้ฟอร์มตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็มาที่ปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ คลิกแล้วก็ทำสำเนาเลยครับคลิกไปที่คำว่าทำสำเนา
นี่นะครับกดคลิกเสียงคลิกแล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ
แบบนี้นะครับ
ต่อมานะครับเราก็เลื่อนลงมาอีกนะครับต่อมานะครับเราก็จะเลื่อนไปนะครับ วิดีโอของเราก็ตามนี้นะครับเราไม่ได้มีอะไรต้องตัดต่อนะครับแล้วมันจะมีช่วงท้ายๆอีกอันนึงนะครับ
ช่องให้ด้วยนะครับ
เป็นการ
ช่องครูไอที Channel เนี่ยนะครับ
นะครับ
กดติดตามช่องให้
นี่นะครับพอกดติดตามช่องนี่นะครับก็คือเราจะมา ใส่ให้ท่านผู้ชมนะครับพอหลังจากที่ท่านผู้ชมชมใกล้จะเสร็จเนี่ย จะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ก็คือบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขอความอนุเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะเพิ่ม track motion ขึ้นมาอีกคลิกขวาตรงแถบบนสุดนะครับแล้วก็เริ่มไปที่ insert track video นะครับแล้วก็ผมจะใส่ตรงนี้นะครับบนสุดนี่ ผมกลับมาที่วิดีโอ track ตรงนี้ผมก็ได้ทำกดปุ่ม subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยง่ายๆนะครับภาพพร้อมเป็นวิดีโอนะครับภาพพร้อมเสียงเนี่ยวิดีโอพร้อมเสียงเนี่ยใน PowerPoint แบบง่ายๆนะครับผมก็ทำคลิปไว้ให้ดูอยู่นะครับเรากดตรงนี้ค้างเอาไว้ลากมานะครับ ลากมาแล้วก็ปล่อยไปตรงนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าแท็กนี้มันเป็นแบบนี้นะครับ
เนี่ยนะครับ
ถ้าเราไม่แก้มันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่
กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็
กดแล้วก็สั่นกระดิ่ง
สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ถ้ามีคลิปดีๆนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องทำให้มันเป็น Motion Track เหมือนกันนะครับ กดไปที่ Track Motion ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะย่อขนาดของมันนะครับเราจะเอาขนาดแค่ประมาณดูนะครับว่าเราจะเอาแค่ไหนประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ประมาณนี้พอได้แล้วปุ๊บเนี่ยผมก็ปล่อยนะครับ แล้วก็ลากมา ผมจะเอาไว้ตรงกึ่งกลางวิดีโอตรงนี้เลยนะครับ พอเวลาเล่นวิดีโอจะได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับปิดไป เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับยังอยู่ chroma keyer นะครับ เราก็อยู่ที่ green screen คลิกค้างเอาไว้เอามาปล่อยนะครับ พอปล่อยเสร็จปุ๊บก็เอาเครื่องหมายถูก chroma keyer นี่ออกไปนะครับ แล้วก็กดไปที่แถบสี เอาตัว drop สีนะครับตัวดูดสีมาดูดดูนะครับ ว่าตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ติ๊ก2ครั้งนะครับ ปิดไปนะครับจากที่มีแถบสีน้ำเงินก็จะไม่มีแล้วครับดูนะครับ
เนี่ยนะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็
นี่ครับ ก็ตรงกับคำพูดของเราพอดีนะครับ
สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้ามีคลิปดีๆนะครับจะได้รับชมคลิปดีๆจากทางช่องของเรา
นี่นะครับแบบนี้ก็น่าสนใจ กว่าที่เราไม่ใส่นะครับก็ลองดูนะครับ ทีนี้ก็เลื่อนลงมา อันนี้นะครับพอถึงแท็บสุดท้ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเตลิดไปก็ตัดออก Ctrl S นะครับ แล้วก็ลบไป แล้วตรงนี้นะครับผมจะใส่ที่ผมบอกว่าใส่ end screen ใส่แบบไหนนะครับ มาดูนะครับ end screen ของผมก็ทำมาจาก PowerPoint เหมือนกันแบบนี้นะครับBG ของ end screen คลิกค้างเอาไว้ลากมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ต่อแท็กสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ transition ให้มันนิดนึงนะครับ ผมก็ใส่ 3D แบบนี้นะครับ เอาตัวแรกนี่นะครับมาใส่เข้าไป นะครับ ปล่อยเข้าไปปุ๊บนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วลองเพย์ดูนะครับ
คลิปดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ
มันจะดังนะครับ เสียงดังก็ลดลงมานะครับ เอาเสียงเบาๆนะครับดนตรีคลอเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ไม่ต้องดังนะครับ ตัววิดีโอเนี่ยเราไม่ต้องการให้พื้นหลังมันชัดนะครับ เราต้องการให้มันพื้นหลังเนี่ยให้วิดีโอที่เราขึ้นมาตรง end screen เนี่ยชัดกว่านะครับ ก็ให้ไปที่แถบสีฟ้าๆนี่เหมือนกันครับ ลากลงมาให้วิดีโอมันมืดๆหน่อยนึง ให้วิดีโอมันมืดๆแบบนี้นะครับ ก็คือแต่เห็นเขาโครงร่างอยู่ว่าเป็นช่องของเราวิดีโอมันจะได้ชัดขึ้นมานะครับพอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ทำการนะครับ render นะครับ วิธีการ render ก็คือนะครับ เราจะชื่ออะไรล่ะครับ ชื่อวิดีโอชื่ออะไรผมชื่อรายละเอียดแบบนี้ทำสำเนาแบบนี้นะครับ ผมก็คัดลอกมาจากชื่อวิดีโอนี่แหละครับ เสร็จแล้วมานะครับ จากแถบล่างสุดตัวล่างสุดที่เราได้ตัดต่อมาถึงตรงนี้นะครับ ให้คลิกค้างเอาไว้แล้วก็ลากมานะครับ ลากมา เลื่อนมาคลิกค้างเอาไว้นะครับ ลากดึงมาทางซ้ายมือนะครับ ก็คือเป็นการเลือกวิดีโอทั้งหมด เสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์ตอนแรกผมจะเซฟไว้ก่อนนะครับ เซฟแล้วผมก็จะชื่อเซฟว่าแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ ผมจะเอาออกนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดเซฟนะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็คลิกไปที่คำว่า render as นะครับ มันก็จะชื่อเดียวกันกับตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็กด render ครับ มันก็จะทำการ render ให้เรานะครับ จาก 0% เมื่อถึง 100 เมื่อไหร่ ถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ไว้นะครับ มันก็จะปิดไปเองนะครับ ทีนี้นะครับ สมมุติมันเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้มีตัดต่อไว้แล้วแหละครับก็ลองมาดูนะครับว่าพอเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงพอเป็นวิดีโอของเราขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นวิดีโอแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับกดเข้ามานะครับเล่นแบบนี้นะครับ ก็จะมี title ของเรา นี่นะครับ title ที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับ ก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับ พอพูดไปนิดนึงมันก็จะมีปกขนาดย่อขึ้นมาแสดงนะครับบอกว่า
แบบทดสอบแบบที่1ฟอร์มของเราเช่นสำเนาฟอร์มนะครับสำเนาฟอร์มของเราเช่นจะทำ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ
แบบทดสอบอยากเสียเวลามากนะครับอยากจะทำ
แบบนี้นะครับเสร็จแล้วไปเรื่อยๆนะครับ
แบบ เป็นงานที่
มาเรื่อยๆ มันก็จะมีอยู่ประมาณกึ่งกลางก็จะมี
ไปแล้ว การกรอกที่ปุ่มเอานะครับม.3 ตามนี้นะครับเป็นใบงานนะครับ
ตัวแสดง
เราของใบงานวิชาตรงนี้นะครับปิดไปนะครับ
ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็จะมีพอถึงตรงนี้นะครับดูใหม่นะครับพอถึงตรงนี้นะครับตรงเวลาที่เราได้วางเอาไว้เนี่ย
นี้นะครับเราก็ ไปแล้วนะครับลองดูนะครับ จากตรงนี้เราก็แก้ได้นะครับตรงนี้
มันก็จะมีโลโก้ของเราขึ้นมา แล้วก็มีข้อความขึ้นมาบอกว่า
นะครับเราก็
รบกวนฝากกดติดตามช่องสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับ
แก้ชื่อนี้คลิกขวานะครับถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับคลิกขวาแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ
มันก็จะมีเสียงคลิกแล้วก็เสียงสั่นกระดิ่งแบบนี้นะครับเขาก็คนก็จะเห็นว่าโอ้ตรงนี้ก็จะสนใจแล้วก็กดติดตามให้เราได้นะครับ
ชื่อ ตอบตกลงไปนะครับ ครับก็ได้แล้วนะครับ
แล้วก็
นี้นะครับก็ยังไงครับถ้านะครับแล้วก็
ตรงก่อนสุดท้ายนะครับ ที่ผมได้แนะนำไว้ก็คือตรงนี้นะครับเนี่ย
สั่นกระดิ่งนะครับช่องครูไอที Channel เนี่ยนะครับ
นะครับ ก็มีบอกว่า ให้สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ
ตามให้ด้วยนะครับแล้วก็
กดติดตามช่องให้ด้วยสุดท้ายครับสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้
สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้ามีคลิปดีๆนะครับจะได้รับชมคลิปดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ
แล้วก็จะมี ช่วงที่รอเป็น end screen ประมาณ 20 วินาทีแบบนี้นะครับ วิดีโอก็จะเล่นเปล่าๆไปแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าตอนสุดท้ายของการอัปโหลดขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีถ้าเราได้สร้าง end screen เอาไว้ end screen ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ end screen จะขึ้นมาแบบนี้นะครับไปดูคลิปจริงก็ได้ครับ ไปดูคลิปจริงก็ได้นะครับว่าเวลามันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาแบบไหนนะครับ คลิปอย่างเช่นคลิปนี้นะครับ ที่ผมได้ทำไปนะครับ นะครับ ดูนะครับ
ดีๆนะครับจะได้รับชมคลิปดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ
พอถึงตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ พอตรงนี้นะครับ20 วิสุดท้ายมันก็จะมี ตรง end screen ขึ้นมาตรงนี้ถ้าใครอยากจะติดตามช่องดูช่องก็กดไปตรงนี้ก็จะเป็นการติดตาม ถ้ามาตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโอข้างหลังนะครับ ถ้าไปตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโอข้างหน้าอย่างเช่นเราจะดูวิดีโอนี้นะครับ คือขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกถ้าผู้ชมสนใจก็คลิกเข้าไปแบบนี้มันก็จะเข้าไปนะครับ ก็จะเข้ามาวิดีโอต่อมาที่เราได้นำเสนอเอาไว้นะครับอันนี้ก็คือการตัดต่อนะครับ วิดีโอนะครับให้มันมีสิ่งที่น่าสนใจต่างๆนะครับ เพื่อที่เป็นแรงดึงดูดให้นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะกดติดตามช่องให้เรา แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใส่มันก็โอกาสมันก็น้อยลงไปนะครับ แต่ถ้าเราใส่นะครับก็มีโอกาสที่ท่านผู้ชมจะสงสารแล้วก็กดติดตามช่องให้เรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับ เพื่อนยูทูบเบอร์นะครับที่ทำช่องอยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็คือสำหรับท่านใดนะครับที่ เข้ามาเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับ ก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆ แบบนี้นะครับออกมาสู่สังคมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ถ้ามีคลิปดีๆนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ